ในกรุงพนมเปญความตึงเครียดปกคลุมทั่วทั้งเมืองเมื่อข่าวด่วนแพร่สะพัดว่า สมเด็จฮุนเซน ผู้นำอาวุโสของกัมพูชาได้ออกคำสั่งไล่ล่าชายคนหนึ่งที่ถูกเรียกว่า บอย คำสั่งนี้สร้างแรงสั่นสะเทือนราวกับระเบิดทางการเมือง เพราะชายคนนี้ไม่ใช่คนธรรมดา แต่เป็นผู้ที่ถูกกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีร้ายแรงที่อาจกระทบต่อเสถียรภาพของรัฐบาลโดยตรง บอย ถูกระบุว่าเคยมีตำแหน่งภายในหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องกับโครงการพัฒนาและเงินลงทุนจากต่างประเทศเขาถูกกล่าวหาว่าครอบครองข้อมูลลับ ซึ่งเชื่อมโยงเจ้าหน้าที่ระดับสูงกับการทุจริต และการยักยอกเงินรัฐเมื่อข้อมูลบางส่วนรั่วไหลออกมาในโลกออนไลน์ รัฐบาลถึงกับตกอยู่ในความโกลาหลทันทีฮุนเซน จึงสั่งการตรงให้ทุกหน่วยงานทั้งตำรวจทหารและฝ่ายข่าวกรองร่วมกันออกล่าตัวบอยไม่ว่าจะอยู่ที่ใด บรรยากาศในกรุงพนมเปญเต็มไปด้วยความตึงเครียดจุดตรวจหลายแห่งถูกตั้งขึ้นกลางคืนรถหุ้มเกราะและกำลังทหารเคลื่อนที่ไปตามถนน โดยไม่มีคำอธิบายใดๆสื่อของรัฐรายงานว่าบอยเป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติ แต่ในโลกออนไลน์กลับมีเสียงวิจารณ์แตกต่าง บางคนเชื่อว่าเขาไม่ใช่อาชญากรแต่คือผู้เปิดโปงความจริงเกี่ยวกับการโกงกินของผู้มีอำนาจ พรรคฝ่ายค้านและนักเคลื่อนไหวเริ่มตั้งคำถามว่า เหตุใดรัฐบาลจึงต้องหวาดกลัวชายเพียงคนเดียวเช่นนี้ ถ้าเขาไม่ผิดทำไมต้องตามล่า หนึ่งในนักเคลื่อนไหวกล่าวในคลิปที่ถูกแชร์อย่างรวดเร็วก่อนที่จะถูกลบออกในไม่กี่ชั่วโมงต่อมา การเซ็นเซอร์ที่เข้มข้นยิ่งทำให้ประชาชนสงสัยมากขึ้น มีรายงานว่าบอยได้หลบหนีออกจากพนมเปญและอาจมุ่งหน้าไปยังชายแดนไทย หรือเวียดนามหน่วยงานชายแดนได้รับคำสั่งให้เข้มงวดเป็นพิเศษแต่ในขณะเดียวกันก็มีคลิปวิดีโอหนึ่งปรากฏขึ้นบนสื่อสังคมออนไลน์ ซึ่งอ้างว่าเป็นข้อความจากตัวบอยเอง ในคลิปนั้นชายคนหนึ่งพูดด้วยเสียงนิ่งสงบเขากล่าวว่า พวกเขาจะเรียกผมว่าคนทรยศแต่ผมทำเพื่อประชาชนที่ถูกโกงมาหลายปี แม้ว่าคลิปจะถูกลบอย่างรวดเร็วแต่คำพูดนั้นกลับสะเทือนใจผู้คนทั่วประเทศนักวิเคราะห์บางคนมองว่านี่อาจเป็นสัญญาณว่ามีเครือข่ายภายในรัฐบาลเองที่แตกแยกและอาจมีการรั่วไหลของข้อมูลจากฝ่ายในรัฐบาลจึงต้องเร่งจัดการเพื่อไม่ให้เรื่องบานปลาย ไม่กี่วันต่อมาสมเด็จฮุนเซนได้ออกมาแถลงผ่านโทรทัศน์ทั่วประเทศ ท่านกล่าวอย่างแข็งกร้าวว่าการกระทำของบอยเป็นการทรยศต่อชาติและเตือนว่าผู้ใดให้ความช่วยเหลือจะถูกลงโทษขั้นสูงสุดน้ำเสียงของผู้นำฟังดูมั่นคง แต่ผู้สังเกตการกลับรู้สึกได้ถึงความกังวลที่ซ่อนอยู่ ภายในรัฐบาลเองเริ่มเกิดความหวาดระแวงเจ้าหน้าที่ระดับสูงบางคนถูกเรียกสอบบางคนถูกย้ายตำแหน่งโดยไม่มีคำอธิบายสื่อระหว่างประเทศรายงานว่ามีการกวาดล้างภายในอย่างเงียบๆเพื่อปิดปากผู้ที่อาจรู้ความจริง ส่วนประชาชนทั่วไปเริ่มไม่เชื่อข้อมูลจากสื่อของรัฐอีกต่อไป ในต่างประเทศกระแสข่าวนี้กลายเป็นหัวข้อใหญ่สื่อหลายสำนักตั้งคำถามถึงเสรีภาพและความโปร่งใส ในกัมพูชาองค์กรสิทธิมนุษยชนเรียกร้องให้รัฐบาลเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับคดีนี้และให้การคุ้มครองแก่ผู้เปิดโปงข้อมูลแต่รัฐบาลตอบโต้ทันทีว่าเป็นการแทรกแซงกิจการภายใน เมื่อเวลาผ่านไปหลายสัปดาห์ร่องรอยของบอยยังคงลึกลับบางข่าวลือบอกว่า เขาถูกจับแล้ว และถูกควบคุมตัวในสถานที่ลับขณะที่อีกฝ่ายเชื่อว่าเขาหลบหนีออกนอกประเทศได้สำเร็จเรื่องราวของบอยเริ่มเปลี่ยนจากข่าวอาชญากรรมธรรมดาไปสู่ตำนานทางการเมือง ผู้คนเริ่มพูดถึงเขาในฐานะสัญลักษณ์ของความจริง ในโซเชียลมีเดียภาพวาดใบหน้าชายไร้ชื่อที่มีคำว่า ความจริง ปรากฏขึ้นตามกำแพงในเมืองใหญ่ กลายเป็นสัญลักษณ์ของการต่อต้านอำนาจเผด็จการนักศึกษากลุ่มเล็กๆ เริ่มจัดกิจกรรมรำลึกถึงบอยแม้รู้ว่าการกระทำนั้นเสี่ยงต่อการถูกจับกุม ในเวลาเดียวกันรัฐบาลพยายามฟื้นภาพลักษณ์โดยประกาศแผน เสริมสร้างความมั่นคงแห่งชาติ และออกกฎหมายใหม่ ให้สามารถติดตามและสอดส่องข้อมูลประชาชนมากขึ้น เจ้าหน้าที่อ้างว่าเพื่อป้องกันภัยคุกคาม แต่ฝ่ายตรงข้ามเห็นว่านี่คือการใช้คดีบอยเป็นข้ออ้างในการจำกัดเสรีภาพประชาชน เมื่อหลายเดือนผ่านไปเรื่องของบอยกลายเป็นเหมือนเงาในประวัติศาสตร์การเมืองกัมพูชาไม่มีใครรู้ว่า เขายังมีชีวิตอยู่หรือไม่แต่ชื่อของเขายังคงถูกพูดถึงอย่างเงียบๆในร้านกาแฟตามห้องเรียนและในโลกออนไลน์ ผู้คนเริ่มตั้งคำถามถึงความยุติธรรมและการใช้อำนาจของรัฐ แม้รัฐบาลจะยังคงอยู่แต่รอยร้าวภายในกลับลึกขึ้นความไว้วางใจของประชาชนลดลงอย่างเห็นได้ชัดเรื่องราวของบอยได้จุดประกายให้คนรุ่นใหม่กล้าตั้งคำถามมากขึ้นกล้าพูดถึงสิ่งที่เคยเป็นเรื่องต้องห้ามและแม้บางคนจะยังกลัว แต่ก็ไม่มีใครสามารถลบชื่อของเขาออกจากความทรงจำของสังคมได้ บอยกลายเป็นมากกว่าบุคคลเขาเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้ระหว่างอำนาจกับความจริงเป็นเครื่องเตือนใจว่าความลับไม่อาจถูกซ่อนตลอดไปและไม่มีอำนาจใดอยู่เหนือความปรารถนาในความยุติธรรมของประชาชนได้อย่างแท้จริง สุดท้ายแล้วแม้รัฐบาลจะประกาศว่าคดีสิ้นสุดลงแต่คำถามที่ยังไม่มีคำตอบคือ บอยคือใครกันแน่ เขาคือวีรบุรุษผู้กล้าหรือเป็นเพียงเหยื่อในเกมการเมืองที่ซับซ้อน ไม่ว่าจะอย่างไรเรื่องราวของเขาได้เปลี่ยนแปลงกัมพูชาไปตลอดกาลเพราะเขาได้ทำให้ผู้คนทั้งประเทศหันมามอง ความจริงที่พวกเขาเคยถูกบังคับให้หลับตาไม่เห็นมานานหลายปี